กราบสวัสดีทุกคนด้วยรายการผมมาวันนี้เราก็มาเจอแล้วในรายการบอลเต็งประจำวันหน้า YouTube ของเรานั่นเองในวันอาทิตย์วันที่ 3 เดือนกันยายนนั่นเองนะผมมาวันนี้จะหนักจะเต็มกันต่อนะผมสำหรับคู่นะผมโอซาซูน่าผมเจอกับบาร์เซโลนานั่นเองสำหรับรายการบอลเต็งวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมเจ้าบ้านจะเป็นทางฝั่งของโอซาซูน่าทีมเยือนจะเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนานั่นเองก็ประมาณนี้นะเราพาไปดูเรื่อง rate ราคาหน่อย rate ราคามาคู่นี้เป็นบอลลีกนะฟังดีๆคู่นี้เป็นบอลลีกลีกาลาลีกาสเปนนั่นเองนะเป็นบอลลีกลาลีกาสเปนคู่นี้ผมโอซาซูน่าเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน ส่วนทีมเยือนนั้นจะเป็นบาร์เซโลนาคู่นี้เตะเวลาตี 2กลางคืนนะส่วนเรื่อง rate ราคาคู่นี้แน่นอนเปิดต่อมาทางฝั่งของบาร์เซโลนาอยู่แล้ว คู่นี้เปิดต่อมาทางฝั่งของผมทีมเยือนบาร์เซโลนาของเราในราคาตอนแรกเปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกตอนนี้ไหลขึ้นนะผมมาเป็น1ลูกเป๊ะแล้วนะมองว่าราคาน่าเล่นไหมก็น่าเล่นเหมือนกันนะผมนัดที่แล้วโอ้บาซ่าก็จบไป 5-3 นะก็ยิงค่อนข้างจะสูงนะถ้ายังไม่ผิดนะมองว่าคู่นี้เล่นสูงได้ไหมเล่นสูงได้เหมือนกันนะแต่ผมชอบหน้าบอลมากกว่าสำหรับคู่นี้ก็ประมาณนี้นะราคาก็เปิดต่อมาทางฝั่งบาร์เซโลนาราคา1เม็ดนั่นเองตอนนี้ยังอยู่ที่1เม็ดนะตอนแรกอยู่เปิดมาที่ครึ่งควบลูกตอนนี้ไหลไปเป็น1เม็ดแล้วส่วนราคาน้ำจ่ายผมเจ้าบ้านผมเว็บจ่ายที่ 0.92 ก็ได้92 บาทได้100 บาทนะส่วนทีมนะผมบาซ่าทีมเยือนนะผมน้ำจ่ายอยู่ที่น้ำล้นเลยนะล้นมา1บาทน้ำเต็มล้นมา1บาทด้วยนะผมเขาจะบอกว่าน้ำก็ต่างกันเยอะนะผมต่างกันนิดนึงเลยนะผมห่างกันประมาณนะผม8 บาทเลยก็ประมาณนี้นะส่วนสกอร์พาไปดูสกอร์สูงต่ำมาหน่อยสำหรับสกอร์สูงต่ำคู่นี้นะผมสกอร์ยังไม่ไหลไปไหนนะเปิดอยู่ที่คงที่เหมือนเดิมเลย2ลูกครึ่งครบ3นะตอนนี้ถามว่าสกอร์สูงต่ำน่าเล่นไหมมองว่าคู่นี้น่ายิงกันสูงนะถึงจะเปิดมาสูงก็เหอะเปิดมา2ลูกครึ่งครบ3เนี่ยมองว่าสกอร์สูงก็เล่นได้เหมือนกันมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะเหมือนกันแหละสำหรับโอซาซูน่ากับบาร์เซโลน่านะ ส่วนราคาน้ำมาดูหน่อยสกอร์สูงจ่ายน้ำล้นๆเลยนะ 1.08 จ่ายอยู่ที่น้ำล้นๆเลยผมเล่น100ได้108 บาทเลยนะส่วนต่ำล่ะต่ำจ่ายแค่นะผม 0.82 เองได้แค่82 บาทเองนั่นเล่น100นะก็ประมาณนี้ละกันนะก็บอกว่าหน้าบอลค่อนข้างจะถนัดมากกว่าละกันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่สกอร์สูงต่ำแต่ถ้าให้จะแนะนำนะก็สกอร์สูงไปได้เหมือนกันสำหรับคู่นี้นะโอซาซูน่ากับบาร์เซโลนาก็ประมาณนี้ละกันส่วนมาดูประวัติการเจอหน่อยคู่นี้เคยเจอกันมาหรือเปล่าคู่นี้ก็เจอกันมาเยอะอยู่นะเยอะพอสมควรเลย 3-4 เกมแต่เราขอเป็น5นัดก็พอปีเก่าเราจะไม่ดูนะ นัดล่าสุดนะที่เจอกันมาเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะเป็นเจ้าบ้านเดี๋ยววันนี้คือสลับกันนะวันนี้มาเล่นเจ้าบ้านเป็นโอซาซูน่ามาเล่นบ้านแทนวันนัดล่าสุดเป็นเจ้าบ้านทางฝั่งบาร์เซโลนาผมชนะไป 1-0 นะแต่นัดนั้นบาร์เซโลนาเป็นเจ้าบ้านนะนัดนี้คือสลับตำแหน่งกันโอซาซูน่าบ้าน บาร์เซโลนาเยือนมันสลับตำแหน่งกันส่วนนัดรองมาก็เนี่ยบาร์เซโลนาชนะในการไปบุกบ้านโอซาซูน่ามาได้2-1 เหมือนกันนะส่วนนัดรองก็ชนะอีกแล้วบาร์ซ่ามองภาพรวมโดยรวมแล้วชนะไป4เกมใน5นัด เสมอแค่1เกมโอซาซูน่าไม่มีชนะบาร์เซโลนาแม้แต่เกมเดียวใน 5 นัดล่าสุดที่เจอกันมานะได้แค่เสมอกัน2-2นอกนั้นก็บาร์เซโลนาคว้าชัยไปได้4เกมใน 5 นัดนะนอกนั้นก็ได้แค่เสมอสำหรับโอซาซูน่ามองว่าภาษีก็ดูดีกว่าทางฝั่งบาร์เซโลนาก็ค่อนข้างดูดีกว่าเห็นเลยนะกับฟอร์มหลังๆเนี่ยที่เจอกันมาเนี่ยมองว่าหน้าบอลน่าเล่นมากกว่านะสกอร์สูงต่ำเนี่ย ต้องรอแล้วผมต้องรอดูอีกทีแล้วกันสกอร์สูงต่ำนะถ้าอยากเล่นจริงๆสูงหน้าไปได้แต่ว่าผมชอบนะผมชอบถนัดหน้าบอลมากกว่าสำหรับคู่นี้นะมองว่าหน้าบอลน่าเล่นกว่าส่วนฟอร์มการเล่นบ้านของโอซาซูน่า2นัดล่าสุดเพิ่งแพ้ไปหมาดๆเองกับการเล่นบ้านนะผมนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ขับบูไป 2-1 เลยส่วนลงมาก็แพ้ให้กับนะผมแอริติกบินเบลนั่นเอง 2-0 เหมือนกันนะผมก็แพ้ไปเยอะเลยนะผมสองนัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งแพ้ไปหมาดๆเลยนะผมภาพรวมชนะไป10ชนะไป10แพ้ไป7แพ้เยอะเหมือนกันมองว่าเล่นบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมองว่าโอเคแหละแต่ว่าเล่นไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะส่วนบาร์เซโลนานะผมผลงานเล่นเยือนนัดเมื่อล่าสุดเลยเพิ่งไปชนะทางฝั่งของบียาเรอันมาได้นะผม3-4นะบุกบ้านอย่างบีอาร์เรอันไปได้นะผมชนะไปได้ในการเล่นเยือนนั้นทางเจ้าบ้านบีอาร์เรอันนะก็ชนะไปได้คาบ้านบีอาร์เรอันไป3-4นัดรองมาเสมอกับนะเตกาฟี่0-0นะเขามองว่ามุมมองผมภาพรวมดูดีอยู่เหมือนกันนะภาพรวมดูดีอยู่เหมือนกันสำหรับการเล่นเยือนของบาร์เซโลนาชนะไปทั้งหมด20นัดนี้ในการเล่นเยือนในการไปบุกบ้านคนอื่นนะใน20นัดนี้ชนะไป13นัด แพ้ไปแค่5เองนะผมเสมอไป2ต้องบอกว่าเสมอน้อยมากมองว่าภาษี power ก็ดูดีกว่าเห็นนะสำหรับบาร์เซโลนานะผมทางนะผมเรื่องฟอร์มเรื่องสโมสรอะไรก็บาร์เซโลนาดูดีกว่าทั้งนั้นมองว่าหน้าบอลค่อนข้างน่าเล่นกว่านะมองว่าคู่นี้นะผมไปบาร์เซโลนาได้เหมือนกันในราคาครึ่งควบลูกนะมองว่าไปได้เหมือนกันนะมองว่าบาร์เซโลนานะผมเก็บใช้ได้แน่นอนถึงจะเป็นการเล่นเยือนเถอะเพราะเล่นเยือนบาร์เซโลนาก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันมองว่ารายการบอลเต็งวันนี้ผมมองว่าบาร์เซโลนาคู่นี้ผมกับโอซาซูน่ากับบาร์เซโลนาคู่นี้ไปบาร์ซ่าได้เหมือนกัน ไปบาร์เซโลนาได้เหมือนกันในราคาครึ่งควบลูกนะผมส่วนสกอร์สูงต่ำนะสกอร์สูงต่ำไม่ค่อยแนะนำแล้วกันแต่ถ้าอยากได้จริงๆมองว่าสูงหน้ามาได้เหมือนกันสำหรับคู่นี้นะแต่ว่าสเต็ปจริงๆบอลเต็งวันนี้ผมสำหรับคู่นี้ให้ทางฝั่งของบาร์เซโลนาในราคาครึ่งควบลูกเอาจะหนักจะเต็มกันได้นะผมมาวันนี้งานร้อยแน่นอนหน้า YouTube ของเราวันนี้นะผมแก้มือกันใหม่นะผมมาสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามและสิ่งสำคัญอย่าลืมเอานิ้วไปกดปุ่มกระดิ่งด้วยกันนะผมเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็กดกระดิ่งด้วยกันถ้ากดติดตามไว้แล้วนะก็นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะผมขอลาไว้แล้วก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะผมสวัสดีครับ